ทำไมพี่กิว
อยากกินอันนี้ฮะ กล้วยฮะ
ไม่ใช่พี่อะไม่ใช่พี่เกจิกินนมวันละหกขวดเหรอ
น้ำลายยืดนะ
ดูชูดูชู ไป
ใช่ยิ่งไข่เกจิกินเก่งสุด
กินไข่ลวกกับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ฉลาดกว่าพี่กิวห้าร้อย
เอาดักดักไว้เลย
มีน้ำเนื้อ
กั้นทางลงเลย ลงไปทีซื้อลงไป
มาป้อนนี้ฮะเธอกิน ป้อนนี้
โอ้กุ้ย
กูกล้วยกูกล้วยอยู่
มีแรงเยอะมาก
เรียกมาปิ้นนี้เรียกมาปิ้นนี้
วู้วิ
กล้วย
กล้วย
น้องดูแข็งจ้องเลยเว้ย
แรงแกร่งเกินไป เด็กพี่ไข่พี่กิว
เอาจริงมากอ่ะจ้องแบบว่า
กูต้องได้ ต้องได้สักชิ้นแหละ
ได้โปรด สงสารฉันเถิด
อ้วนมากเลยอ่ะ
นี่มันผอมลงแล้วนะ ช่วงนั้นมันอ้วนกว่านี้อีก
มันเดินไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย
พี่กิวพี่กิว
<laughs>
พี่กิวพี่กิวผู้หญิงคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคือเพื่อนของโซโล
ไอ้นี่บอกเฮ้ยยังไงมึงก็ไม่ได้กินหรอก
เอาก็เพื่อนของโซโลไงที่
นอนนิ่งๆดีกว่าเพื่อน
ตอนเนี้ยมันตายไปแล้ว
โอ้นัดนี่ไปแข่งแบดได้ที่สองเลยเนี่ย
หืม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 
สนามแบด
มันกลัวเว้ยสิมันกลัวเว้ย
อะไร ปกติมันไม่กลัวเนี่ย
มันอาจจะโดนงับสักครั้งหนึ่งหรือเปล่าที่มันไปวิ่งเล่นกับพี่อะไรเงี้ย
โดนงานที่ไหน
มันงับ มันจับแล้วแบบโดนงับ
หมาหมาคนอื่นเหรอ
เออตัวหนึ่งตัวเล็กๆหรอกไวๆแป๊บไปครึ่ง